สวัสดีพี่น้อง พ้อกับยายมงยามเที่ยง มื้อนี้สิมาอ่อมน่องงัวกินเที่ยงค่ะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มี นี่เป็นน่องงัวค่ะ ต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้ว น่องงัวต้มแล้วก็แบ่งกันมาแกงค่ะพี่น้อง แบ่งกันไปแกงก็บ่หลายปานใดค่ะ ก็สิแกงใส่ผักชี ต้นหอม ผักอีตู่ ผักอีเลิศค่ะ เครื่องแกงก็มีหอมหัวแดง พริกลูกโดดกับตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ หั่นตะไคร้ เด็ดผักอีตู่ หั่นต้นหอม ผักชีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิมาตำเครื่อง ตำตะไคร้ก่อนค่ะ หอมแดง พริก ติดเตาแก๊ส ใส่หม้อค่ะพี่น้อง ต้มเปื่อยแล้วพี่น้อง ต้มเปื่อยเรียบร้อย เป็นเครื่องแกง ปรุงเครื่องค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรสค่ะ น้ำปลาลงไปเล็กน้อยค่ะ ใบมะกรูด พริกลูกโดดค่ะ เติมน้ำล้างครกลงไปนิดหน่อยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ต้มน่องวัวไปเรื่อยๆ ให้เข้ากันกับเครื่องแกงค่ะ ซิมเบิ่งรสก่อนค่ะ แซ่บแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อความหอม พอสุกเราก็เอาผักลงไปเลยค่ะ ต้นหอม ผักอีเลิศ ผักอีตู่ อ่อมแข็งๆพี่น้อง บ่ใส่น้ำหลาย มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน อ่อมน้องงัวฮ้อนๆ ยามมื้อเที่ยงแล้วแล้วเด้อค่ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเที่ยงจ้า คลิปนี้ยายมงก็จบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า